ในกลุ่มเกษตรกรที่ผลิตไหมพื้นบ้าน
เอ่อซื้อจากจังหวัดไหนครับ
อ่าจะมีอ่า บุรีรัมย์บ้างชัยภูมิบ้างขอนแก่นบ้างคือในเครือค่ะเพราะว่าหม่อนไหมย้อมสีเองซื้อเป็นไหม
บุรีรัมย์อื ม ซื้อเป็นไหมมา
เป็นไหมฟอกขาวมา
เอาไหมฟอกขาวมา
ค่ะ
เอ่อที่ของผ้าทอนาหมื่นศรีนั่นเขาใช้เส้นไม่ใช่เส้นไหมเส้นอะไร
เช่นเดือศิลานก็กิโลละสองพันแปด
อืมทอไหมอย่างเดียวเลยใช่ไหมผ้านี้
ค่ะ ทอไหมอย่างเดียวนอกจากมีออเดอร์ลูกค้าบอกว่าอยากได้ฝ้ายเราถึงจะทำให้
อ๋ออยากได้ฝ้ายถึงจะทำให้
ค่ะ
ผืนหนึ่งใช้เวลา
อ่าถ้าเป็นจบต้องผืนผืนว่าหนูอยากทำผลงาน มากกว่า
มากกว่า
คิดเรื่องผลงานมากกว่าเรื่องเงินหนูคิดคิดเรื่อง
ผลงานมากกว่าอ๋
มันเป็นงาน
ผลงานมา
อ
ศิลปะมันเป็นชิ้นงานเนี่ย
ก่อน
โอ้โห
หนูคิดผลงานมาก่อน
นี่กำลังจะคุยกับทางปชว่าเนี่ย พอชาวบ้านหรือว่าใครซื้อไปติดใจเนี่ยเขาอยากได้เนี่ยมันกลายเป็นว่าความต้องการเขาสูงแต่ไม่มีผ้าให้เขา ใช้
ลูกค้าเราได้ให้ก่อนก็ได้
นะอ๋อ แล้วพวกกี่ทอผ้านี้เราซื้อเองหรือว่าเป็นของใคร
ป้า มีของพชให้มาสี่หลังนะคะเมื่อเมื่อ
อ๋อพอจะให้มา
แล้วก็มีตู้นะคะ
ระบบลม
ตู้ใส่ของตู้ใส่ของในกระโดงเนี่ยงบลูกค้า
ไอ้ในโรงเนี่ยนะ
งบลูกค้าซื้อผ้าเป็นกำไรมาสร้างแล้วก็
อ๋อ
มีส่วนที่เหลือแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนแล้วตอนนี้หนูว่าจะทำโชว์รูมข้างหลังก็กู้กู้ของกองทุนฟื้นฟูไป
ใช้ใช้เงินเท่าไหร่นะขยายไป
อ่าหนูหนูกู้ของเขามาห้าแสนสามแสนนี่คือเป็นการซื้อเส้นไหม
อ๋อ
เส้นไหม อ่าไว้หมุนเวียนนะคะไม่พอแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อ๋อ อืมอืมอืม อืม
ขายผ้า แล้วก็
อ๋อ
อ่าเขาจะให้ผ่อนคืนผ่อนคืนปีละปีละห้าหมื่นค่ะไม่มีดอกเบี้ย
อืมอืมอ๋อไม่มีดอกเบี้ยปีละห้าหมื่น
ค่ะไม่มีดอกเบี้ย
อ๋อ
สันทรนะนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้พอกระทรวงมหาดไทยเขามีลายขอเขาอยากจะให้มีเป็นลายตัว เอส แต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ส่วนใหญ่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำใช่ไหมที่นี่ไม่ได้ทำเลยใช่ไหม
อ่าไม่ได้ทำที่นี่ไม่ได้ทำค่ะ ใช่ค่ะ
ทำตอนส่งประกวดใช่ไหมคะ
อ่าใบแก้วแล้วก็ไล่ด้วยใบหูกวาง
อันนี้ก็ผ้าไหมเหมือนกัน
แล้วก็มะกรูดผ้าผ้าไหมเหมือนกันค่ะ
แต่อันนี้ก็เป็นผ้าสิ้นเหมือนกันใช่ไหม
ผ้าชิ้นเหมือนกันค่ะ
ได้ผืนนี้ที่คาอยู่เนี่ย
ก็ผืนอันนี้หมดแล้วอันนี้เป็นเศษผ้าค่ะ
อันนี้พิเศษผ้าเหรอ
ค่ะเหลืออยู่คิวรอคิวต่อรอคิวสืบอยู่
อ๋อเราคิดต่อ
ค่ะก็จะขึ้นขึ้นใหม่อยู่
อ๋อ
อันนี้ก็ขึ้นใหม่แต่ว่ายังไม่ได้ม้วนเข้ากัน
โอ้โหเห็นแล้วถอนหายใจเลย
ปีกศที่เราเริ่มผลิตอะค่ะ
นี่ไงพอมาลายราชวัตรเนี่ยลายราชวัตรนี่ของเกาะยอไหม
ค่ะ
สงขลาใช่ไหม
ค่ะ
ลายราชวัตรลายเกาะยอลายละวีวันนี้เขาตั้งเองเลยนี้
อ่า จะตั้งเองค่ะ
ในนี้ไม่มีมีแต่พระรดาไม่มีนาหมื่นศรี ที่ทุนเกล้าถวายใช่ไหม
อันนี้ทุนข้อสมัยก็คือของตัวเองทั้งหมด
อืมเป็นทั้งหมดเลยใช่ไหม เนี่ยคนที่พอทอได้ที่สูงอายุไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าทอให้เยอะกว่านี้
ได้หนูหนูพร้อมสอนก็มีคนพร้อมเรียน
เออ พอไปคิดแล้วนางฤาษีนี่เรากำลังจะแถมทำ จี ไอ ให้ด้วยแล้วทีนี้พอกลุ่มนี้เนี่ยมีแผนภาพเนี่ย เดี๋ยวเราคุยกับท่านธรรมกรนิดนึงว่า จะตั้งงบไอ้นั่นได้ยังไง
ว่าเราต้องสอนแบบจริงๆจังๆให้เขาอะไรประมาณนี้
อืม
อ่าคือคือเหมือนเวลาของหนูช่วงที่หนูทำงานตรงนี้หนูก็ต้องบอกลูกค้าว่า อ่าหนูขอโทษเราก็ทำงานเพื่อที่จะสอนเขา
อยู่
มีแววดีอยู่
ครับ
ตอนอยู่กลุ่มนี้อยู่นานไหม อยู่กับ
อยู่
ปลาลอก
อยู่กับใหญ่ชุ่น
อยู่นานไหม
โอ้รุ่นรุ่นแรกนี่
อยู่กับใหญ่ชุ่น
คือเขาเนี่ยได้จาก
โอเคมีชื่อแล้วแหละ
ครับ
พันรดาเนี่ยมีชื่อแล้วแหละ
ครับ
อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าสู้นางฤาษีได้ไหมจริงๆสู้ได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกไปเขา ผลผลิตออกมาน้อย กำลังการผลิตออกมาน้อย แยกกันผลิตลายเพื่อจะเป็นความต้องการของตลาด
ครับ
เออเรียกอย่างนั้นไป
นี่คนละตลาดเลยกับของบ้านรอบคนละตลาดเลย
อืมแต่ตอนนี้ป้าเอารอบรวยอยู่คนเดียว เนี่ยเสียดายก็เลยเนี่ยเมื่อกี้คุยกับน้องเขาว่าถ้าเกิด ลองดูซิว่าถ้าจะสนับสนุนไปด้วยแล้วถึงจะใส่สีให้มันเข้า
ไม่อันนี้อันนี้หนูทำหลายสีเพราะว่าเวลาหนูเก็บลายหนูจะไม่งงแต่พอเสร็จแล้วเนี่ยลายมันจะอยู่ในหัว กลางคืนหนูก็จะทำแบบนี้กลางวันหนูก็จะทำ
นั่นนะครับ
ตัวหน้า
โบราณโบราณมีสอง
โบราณมีสองกระดูก
ว่ามันมี
วันก่อนคุณนายนายอำเภอมาเยี่ยมหนูขับรถมาเองหลงด้วย
บ้านบ้านเรา
เยอะอยู่ เยอะอยู่แต่เราผืนที่เยอะอยู่
อุ้ย
ยากนะเนี่ย
ครับ
เนี่ยยากเลยที่บอก
ไม่ไม่อย่างนั้นเวลาเราไปนุ่งเนี่ยมันจะเกี่ยวอะค่ะแต่ถ้าเป็นผ้าจกเนี่ยมันจะไม่เกี่ยว
อันนี้คือสลุงอย่างนี้ กระตุ้งกระสลุง
เนี่ยคือถ้า
นี้นกยูงสีน้ำเงินจะผืนนู้นผ้าสาวมือผ้าผ้าไหมไทยสาวมือค่ะเป็นนกยูงสีทอง ถ้าเป็นไหมโรงงานนี่จะเป็นสีน้ำเงิน
ตานกยูงพระราชทานอันนี้คือคือตัวไหมใช่ไหมที่พูดนี้ตัวไหมใช่ไหม
ไม่ไม่เนื้อผ้าผืนผ้าชิ้นผ้าผืนผ้า
นะครับหนึ่งสอง
กลุ่ม
สาม
ไม่ดูดิ
อีกรูปหนึ่งครับ
ในจังหวัดตรังก็มีหลายกลุ่มนะครับที่ที่มีชื่อเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอนำสีหรือผ้าทอพระลดาวันนี้เรามาเยี่ยมชมของกลุ่มผ้าทอพระลดานะครับว่า ในกลุ่มเนี่ย ทอผ้ามาดั้งเดิมเหมือนกัน แต่ว่า จะมีพิเศษก็คือลายของของผ้าเนี่ยนะครับจะจะไม่เหมือนของกลุ่มอื่น ซึ่งเขาก็จะมีดีไซน์ของเขาเองในในส่วนของการคนที่ทอนะครับ
อืม
แต่ กลุ่มนี้ก็จะมีจุดอ่อนที่ว่า กลุ่มผู้ทอเนี่ยยังมีจำนวนน้อยอยู่นะครับ เราก็มาดูว่าจะให้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด แล้วก็อำเภอนายงได้ช่วยเหลือในกลุ่มให้มีความเข้มแข็งอย่างไรนะครับ ก็มาคุยกันว่าให้ทางทาง ทางกลุ่มเนี่ยช่วยไปดูว่าเราจะสอน กลุ่มสตรีที่อยู่ในหมู่บ้าน หรือที่อยู่ในกลุ่มใกล้เคียง มาเรียนรู้เรื่องของการทอให้มีความชำนาญยิ่งขึ้น แล้วก็ให้เรียนรู้ใน step ตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็จนไปถึง step ที่คิดว่าสามารถดีไซน์ออกแบบได้ให้มีลายที่พิเศษสวยงามอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ ผมมอบให้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดได้ได้ไปคิดร่วมกันนะครับ ก็คิดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราก็จะหนุนกลุ่มทอผ้าที่มีศักยภาพหัวไวใจสู้ ให้เกิดความเข้มแข็ง แล้วก็ให้มีผ้าทอที่มีชื่อเสียงของจังหวัดตรังในเพิ่มมากกลุ่มขึ้น อันนี้ก็คิดว่าจะเป็นการเสริมสร้างรายได้อาชีพให้กับกลุ่มสตรีในชุมชนหมู่บ้านของอำเภอนายงด้วยครับ
ด้านงบประมาณในการสนับสนุนกลุ่มเหรอครับมีมีโครงการไหม
เดี๋ยวจะใช้งบประมาณของงบตามแผนพัฒนาจังหวัดนะครับ อันนี้ก็เรามีงบประมาณอยู่ ซึ่งคาดว่าไม่มีปัญหาใน
ผ้านะคะ ตอนนี้เราก็มีลายที่คิดค้นขึ้นมาใหม่นี่ก็แค่ประมาณสองสามลาย แต่ว่าเราก็จะมีลายที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษด้วยค่ะ
อืม แล้วใช้เวลาทอนานไหมครับต่อผืน
อ่าแล้วแต่เทคนิคการทอค่ะ ถ้าเทคนิคการทอแบบจกเนี่ยใช้เวลาต่อผืนก็ประมาณสองเดือนหรือสามเดือนค่ะกว่าจะเสร็จ ถ้าเป็นอ่าผ้าทอขิดหรือว่าผ้ายกยกปกติเนี่ยก็ยี่สิบวันหรือหนึ่งเดือนค่ะ
อืม ราคาต่อผืนประมาณเท่าไหร่
อ่าตั้งแต่อ่าหลักพันไปถึงหลักแสนค่ะ
อืม